อ่ะคราวเนี้ยทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ย benefit ก็ดีซื้อตุ๊กตาก็ลด 35%แถมยังมี benefit ให้เราได้ไปหาหมอฟันอีกด้วย
ใช่
ได้เจอดารา ได้เจอคนอะไรเยอะแยะมากมายระดับฮอลลีวูด แล้วทำไมถึงตัดสินใจลาออก
ตอนนั้นก็ประมาณ 2 ปี เหตุผลหลักๆก็คือ 1 วีซ่ามันจะหมดแล้ว ก็เลยคิดว่าเอาอย่างไงดีนะคือถ้าเราจะทำ Disney ต่อ Disney ต้องสปอนเซอร์ให้เรา ซึ่งเขาถามเราแล้วแต่ตอนนั้นเราคิดว่าแบบคือ Disney อ่ะ
Disney จะสปอนเซอร์ให้แจด้วยเหรอ
ไม่ใช่เขาจะถามแจ๊คือถ้าสปอนเซอร์มันจะยาวอีก 5 ปี มันจะยาวอีก 5 ปีแล้วติด contract เขาอีก 5 ปี คือแจ๊ติดมาก คือแจ๊แบบเคย full time มันก็คือรู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้เราเอาเข้ามาตัดออก
แสดงว่า คุณ ไม่ได้ลาออกเพราะวีซ่า แต่คุณลาออกเพราะรู้ว่า ตัวเองกำลังจะต้องถูกเข้าไปอยู่ในกรอบ
เรารู้ตัวตน ใช่ คือมันจะอยู่ในกรอบอีก 5 ปี คือ 2 ปีที่ผ่านมาเรารู้ว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วข้างในมันคือบริษัททุกบริษัทมันจะมีทั้งดีและข้อดีและข้อเสีย คือข้อเสียมีหลายระดับในการ approve งาน ไม่เหมือนถ้าทำฟรีแลนซ์ในสตูดิโอมันจะค่อนข้างเร็วกว่า